ลองยำสลัดครับผม ฮอทดอกด้วยครับผม นี่ น้ำราดด้วย อร่อยทุกอย่างเลยครับ
เอาเลยนี่
ตอนนี้กำลังเลือกครับ เพราะมันมีหลายอย่างให้เลือกครับถ้ามีอย่างเดียวก็คงไม่ได้เลือกครับวันนี้มีหลายอย่าง เสี่ยเป้าก็เลยเลือกเต็มที่เลยครับ เลือกพอเลือกแล้วก็เลือกชิ้นที่มันสวยๆงามๆอีกเหมือนจะไม่เคี้ยวเลย นี่ ตอนนี้ลูกหลานกำลังมองหน้าอยู่เสี่ยเป้าจะเลือกอะไรอีกอยู่ พอใจแล้วบ่พอใจแล้วบ่พอดีกินเฟอ เอ่อ สวัสดีตอนเช้าครับสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ครับผม วันนี้เราอยู่ที่สปป.ลาวเนาะเรามาพักอยู่ที่โรงแรมนะครับ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงนะครับเราไปกินข้าวก็ไปกินข้าวครับก็มองมาเห็นนี่ครับ เจ้านกกระจอกเทศโอ้โหตัวใหญ่เลยครับพี่น้องเลย เนาะ ตัวใหญ่เลยครับผมโน่ เนาะ มีสองตัวครับมีสองตัว อันนั้นตัวผู้ครับตัวผู้ ตัวผู้ ใหญ่เลย มีหมาด้วย ตอนนี้เราจัดของขึ้นรถแล้วครับพร้อมที่จะเดินทางต่อ ไปกินข้าวก่อนครับไปกินข้าวก่อน แพ็คของแล้วรอเพื่อน นิดหนึ่งครับผม นี่คือโรงแรมที่เรามาพักครับครับนี่คือโรงแรมที่เรามาพักนะครับผม มีสระว่ายน้ำด้วยครับ คืนละเก้าร้อยบาทครับเก้าร้อยบาทที่นี่มีอาหารเช้าครับผม เราเข้ามาก่อนแล้วเนาะเพื่อนๆยังไม่ตื่นครับตอนนี้เจ็ดโมงอาหารพร้อมแล้วนะครับ นี่มีมีอะไรบ้างครับอันนี้คือ
เฝอค่ะเฝอ
อันนี้ไม่หยังนี่
เฝอค่ะก๋วยเตี๋ยว
เฝอเนาะ
ค่ะ
อันนี้ขนมปัง
ค่ะ
อันนี้เครื่องปรุง
ค่ะตัวนี้ข้าวต้ม
ข้าวต้ม อืม
นี่
อาหารอาหาร
เครื่องเคียงของข้าวต้มนะคะ
ครับอาหารอย่างดีเลยครับผมเลือกได้เลย
ค่ะ อันนี้
นี่ข้าวนะครับอันของหวาน
อ่าเป็นสลัดค่ะ
ของหวาน
สลัดแล้วก็เป็นไส้กรอกค่ะ
ครับผม ของหวานครับผม
อะไรครับ
นี่
ขนมปังครับเนี่ย
ครับ อ๋อ ตอนนี้ป๋า บรรเลงก่อนแล้วป๋าไม่รอแล้ว ไม่รอแล้วเนาะ กินเฟอแต่เช้าเลย
เฝอ
เฟอเนาะเฟอกับไข่
เฝอไข่ดาว
เฟอไข่ดาว อาหารสองสองอย่าง
ผมอ่ะนะโจ๊กโจ๊กไข่ดาวเลยของผมเลย
อิ่ม โอเคอันนี้นะครับมีอาหารให้เลือกด้วยนะครับมีหลายอย่างครับผม อันนี้ก็คือไข่กระทะครับผม ไข่ไก่เลย เออแบบเอาสดๆเลยครับผม ขนมปัง เลยน้ำลายน้ำลายเช็ดน้ำลายหน่อย
<laughs>
<laughs>
หลายหลาย
นี่ น่าอร่อยมากเลยครับผม
เป็นตาแซ่บอยู่
อ่าโอเคอาหารเช้านี้นะครับกินเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางต่อไปที่นะ น้ำตกลีพีครับผม กำลังเลือก คุณบุษรินกำลังหาอาหารมาอาหารตอนเช้าเยอะ
กาแฟ
ไปได้แล้ว ต้มต้มด้วย
ตินบ่มีบ่กินโอวัลติน บ่มีจ้า เอาไป ซื้อมากินปลาลิมาจากเขาเลี้ยงปลาแล้วเนี่ย
กินอาหารพวกนี้จะได้หายใจโล่ง
อืม
จมูกที่โล่งขึ้น อาหารเช้าครับ ต่างคนต่างมาใครพร้อมก็กินเลยครับ ตอนนี้เพื่อน บางคนยังไม่ตื่นครับยังไม่ตื่นยังไม่ลุกมาเลย อาจจะตื่นแล้วยังไม่ได้ลุกครับ แต่เรามากินก่อนละ ขนมปังครับกิน ขนมปังไข่ดาว ไข่สองใบครับผมขนมปังสามชิ้น คืออาหารเช้า
โอ้ มานี่พัฒนาเนาะ
กินแล้วจะได้หายใจโล่งครับผม จมูกจะได้โด่งขึ้น
ปิดปากก็เท่า อันตัว
ตื่นก่อนมู มารอเพื่อน
เออจะได้บอกหมู่ได้ว่าตัวใดแซ่บ
แข็งเหรอ เฮีย อืม แข็ง
Morning ป๋า
นะ
Morning
กินยาก มันแข็ง
ที่
อืมกินยาก
ฝรั่งมันบ่ได้ยากเนาะอ้าวรักไทยอีกแล้ว มาก๋วยเตี๋ยวต้องกินเฝอครับผม ถ้วยใหญ่เลย กินอย่างเล็กน้อยครับผม ลองดูก่อน
รสชาติเป็นไง
ต้อง
ปรุง
เพิ่มน้ำปลา กินเฝอกินเฝอ
มีหลายอย่าง
รสชาติกลมกล่อมไม่เข้มข้นนะครับผม แบบกลางๆนุ่มๆอร่อย อีกแบบ ลองยำสลัดครับผม กับดอกด้วยครับผม น้ำราดด้วย อร่อยทุกอย่างเลยครับ กินผักอาหารตอนเช้าดีต่อสุขภาพครับ
อืม ไม่คั่วแบบแบบ
อร่อยมากครับเกลี้ยงเลย
กาแฟโบราณไทยสมัยก่อน
เหมือนเหมือนกาแฟเวียดนาม
ฮะ
อร่อย
มันคั่วสูตรเดียวกับเวียดนาม
ผลไม้ครับผม
มันไม่นิ่ง
ตบท้ายด้วยน้ำชาครับผม จากหอม เพราะว่าเมืองสปปลาวเป็นเมืองของกาแฟและใบชาครับอร่อยมาก
อัปเดตเร็วจะอัปเดต ให้อัปเดต ไม่อัปเดต
เต็มที่ครับอาหารเช้าวันนี้ครับ
ไม่รู้ color หาแล้วก็ไม่รู้
ไปก็ เพื่อนๆนะครับป้าป่า ตอนนี้กำลังนั่งกินอยู่ใกล้ๆกัน ครับนี่คือพี่ๆน้องๆนะครับได้ออกมาแล้วนะครับ
สำคัญตัวล่าง
บรรยากาศห้องอาหารที่อยู่ในโรงแรมนะครับผม ครับ
ของผมนี้ตัวล่างบางทีมันลอย
อาหารเช้า ตอนนี้กำลังเลือกครับ เพราะมันมีหลายอย่างให้เลือกครับถ้ามีอย่างเดียวก็คงไม่ได้เลือกครับวันนี้มีหลายอย่าง เจ๊เป้าก็เลยเลือกเต็มที่เลยครับ เลือกพอเลือกแล้วก็เลือกชิ้นที่มันสวยๆงามๆอีกเหมือนจะไม่เคี้ยวเลย นี่ ตอนนี้ลูกหลานกำลังมองหน้าอยู่เสี่ยเป้าจะเลือกอะไรอีกเลย พอใจแล้วบ่พอใจแล้วบ่พอดีกินเฟอ เอ่อ จัดเต็มที่เลยครับงานนี้ เอาให้อิ่ม ครับ ตื่นเช้ามาแล้วครับเราก็มาทานอาหารตอนนี้เราก็เตรียมตัวเดินทางต่อครับ ไปที่น้ำตกคอนพะเพ็งครับ เออ เราจะไปนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมงครับ ก็อยู่ที่ประมาณร้อยหรือสองร้อยกิโลครับผม นี่
เอาเห็นแล้วเตียงเขาสิคู่กับอย่างเตีย
แม่
กูกับอะไร
คุณแม่ลูกนะครับผม
ไปก่อนไปก่อน
ครับวันนี้วันวาเลนไทน์ครับเราต้องเอาสีแดงไว้ก่อนครับพอดีมีกวางแดงนะครับอยู่ข้างหน้าเป็นรูปปั้นครับผม อ่าอ่าโอเค นะครับเป็นวันวาเลนไทน์ครับวันนี้เราก็ใส่ชุดสีแดงเหมือนกัน นี่คือโรงแรมที่เรามาพักครับ ครับเราก็จะเตรียมออกจากโรงแรมนะครับผม ไปที่น้ำตกคอนพะเพ็งครับ นี่คือทีมงานของเรารถตู้ ไปแล้ว <coughs> บาย